สวัสดีครับ พบกับ Raida Toys Collector อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะรีวิวกล่องนี้เลยครับ shfiguarts นะครับ เอ่อ Anya Forger นะครับ จาก Spy Family นะครับ ก็อันนี้เป็น shf ที่มาแรงมากในช่วงนี้ครับ คนก็แบบพยายามหากันถึงแม้ว่า ถ้าเทียบกับปริมาณของในกล่องแล้วอะจะถือว่าราคาแพงก็เถอะ แต่ก็มันน่ารักนะครับ ทุกคนต้องมีก็ อันนี้จะเป็นของใหม่ที่เป็นโลโก้บันไดนัมโคติดมาด้วยแล้วนะครับ ก็ช่วงของใหม่ที่มาในปีนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นแบรนด์ใหญ่ของบันไดนัมโคแล้ว แต่ว่าตาของบันไดแล้วก็ตาของทามาชิยังอยู่นะครับ ก็มีสติกเกอร์อะไรมากมายเป็นอันนี้ครับมีลิขสิทธิ์ของมิวส์ด้วยมิวเอเชียนะครับ ที่คอยดูแลเรื่องลิขสิทธิ์ของอนิเมะก็มีสติกเกอร์ติดมาด้วยเช่นกัน แล้วก็หน้ากล่องหลังกล่องนะครับ ก็มีตัวอย่าง action นะครับ มีหน้าให้เปลี่ยนห้าแบบ อันนี้จริงๆผมแกะเล่มแล้วลองกันเลยครับ จะให้ดูว่ามีอะไรบ้างในนี้ นี่นะครับก็จากตัวกล่องเนี่ยจะไม่มีตัวเรียกว่าอะไรกระดาษคู่มือมาให้นะครับ แต่ว่าเขาจะให้มาในรูปแบบนี้แทนก็คือ ตัวคู่มือการเปลี่ยนเนี่ยจะมาอยู่ในปีกกล่องนะครับ ก็มีทั้งสองด้านเลย มีอุปกรณ์อะไรบ้างอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้ก็ปิดกล่องกลับไปชึบตัวของในกล่องอุยมือร่วงหมดละ ก็จะมีหน้ามาให้เปลี่ยนสี่แบบนะครับ รวมที่รวมที่ใส่อยู่ก็คือห้า แล้วก็มีมือให้เปลี่ยนอีกสองคู่นะครับ ก็จะรวมเป็นสามคู่ รวมที่ที่ติดอยู่ด้วย อ่า อันนี้แกะถาดออกมานะครับ ก็มีพลาสติกห่อชิ้นเดียว ผมคิดว่าน่าจะเอาไว้กันไม่ให้สีของตัวโบ หรือว่าสีของเสื้อไปติดโบหรือสีสีโบติดเสื้ออะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นชิ้นที่มีความเสี่ยงอยู่ตรงนี้นะครับ ชิ้นอื่นก็ไม่ได้โดนกันเท่าไหร่ ก็ไม่น่ามีความเสี่ยงอะไรนะครับ ก็อันนี้หน้าน้อง anya นะครับ สเกลประมาณหนึ่งต่อสิบสองนะครับ เป็นโดยประมาณนะครับ แต่ว่าตัว Action Figure Like shfiguarts เนี่ยเขาไม่เคยบอกสเกลนะครับ ก็จริงๆแล้วมันถือว่าเป็น non scale แหละ ตัวจุดขยับก็จะคล้ายๆกับตัว King Mickey ของ Mickey Mouse Kingdom Hearts ที่ เอช เอฟ เคยออกมานะครับ มือที่ติดมาให้อยู่แล้วเนี่ยจะเป็นมือแบบมือแบแบบติดกันนะครับ แบบมือปกติทั่วไป นี่ข้อเข่าก็มีจุดขยับนะครับ ก็กำลังน่ารักเลยหน้าที่ติดมาให้เป็นหน้า default เนี่ยเป็นหน้าตอนกำลังเหวอนะครับ ซึ่งน่ารักมากเลยอะคือแบบเห็นหน้ากล่องก็ก็น่ารักแล้วอะแบบ อื้อหือมันงุ้ยอะหน้ามันงุ้ยมากแบบ อือหือ นี่นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรให้รีวิวเท่าไหร่ เดี๋ยวลองเปลี่ยนหน้าเล่นกันแล้วกัน เดี๋ยวหน้าทีไว้ที่หลังดีกว่า เอาหน้ายิ้มแย้มก่อนนะยิ้มแย้ม ชึบ อ่านี้หน้าดีใจนะครับก็น่ารักเลย ชูมือด้วยเอ้ นี่ สุดยอด ของความน่ารักบนของเล่นบนโลกใบนี้ เอามาเปลี่ยนหน้าสักหน่อย อันนี้ หน้ามีมสายตาเยาะเย้ยนะครับเป็นหน้าในตำนาน อืม น่ารักสุดๆดูกวนตีนดีด้วย เจ๋งมาก ต่อมา เอาเป็นหน้านี้กันหน้า หน้าขิง นี่ อันนี้ข้อดีที่มันเป็นหนึ่งต่อสิบสองเนี่ยคือมันหาของเล่นด้วยง่ายนะครับก็ ไหนๆก็ใส่หน้านี้แล้วเดี๋ยวผมมาลองใส่ไฟเกียร์กับน้องดูว่าจะใส่ได้ไหม อันนี้ไฟเกียร์ก็อยู่ใน กระชับป้องชุด Rider Collection นะครับซึ่งตอนนี้หยุดออกไปแล้ว ก็ อืม เนี่ยใส่ยาข้างในจริงๆมันอัดได้อีกนะเนี่ยมันน่าจะไปได้อยู่ ชึบ อ่าได้แล้วประมาณนี้ ใหญ่ไปหน่อยนะสำหรับน้อง แต่ก็คือแบบ มันก็ make sense ว่าน้องขิงอะไรขิงว่าดาเมียนไม่มี ไฟเกียร์ละสิ นายไม่ใช่ออฟฟิศน้องกันนายแปลงร่างไม่ได้หรอก <laughs> เราเล่นเราเล่น <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้ก็สามารถเล่นกับหนึ่งต่อสิบสองพวกเก้าอี้อะไรพวกนี้ก็น่าจะเล่นได้นะครับเอ๊ะเดี๋ยวผมเอาเก้าอี้มาด้วยหรือเปล่านะ จะไม่มีไม่เป็นไร เนี่ยมาลองอีกหน้าหนึ่งหน้าสุดท้ายนะครับก็เป็นหน้าเหวอแล้วกัน อันหน้านี้เนี่ยเป็นหน้าที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับแบบ เอาไปถ่ายกับอะไรก็สวยอะหน้าเนี้ยแบบมันแบบมันได้อารมณ์ดี นี่ ช็อก เท่มากเลยนะครับอันนี้ ก็จริงๆตัวนี้เนี่ยก็หามาเล่นตัวเดียวได้เลยนะครับไม่ต้องมีอะไรเล่นด้วยเลยครับ ตัวเดียวอยู่เอาไปแบบ พกไปเล่นที่สนามหญ้าไปถ่ายรูปน้องเล่นแบบนอกบ้านเนี้ยก็น่ารักนะครับถ่ายรูปกับของกินในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยก็เป็นตัวที่ เข้าท่าทีเดียวนะครับไม่ต้องซื้อ <laughs> พ่อแม่มันด้วยก็ได้เพราะว่า <laughs> ผมรู้สึกว่ายอตัว เอส เอฟ เนี่ยที่กำลังจะออกมา ข้อต่อไหล่มันแย่มากเลยมันดูแบบมันดูเห็นแล้วมันแบบไม่สวยอะก็ คิดว่าแค่น้อง anya ก็คนเดียวก็พอแล้วครับก็ตอนนี้อันใดก็ประกาศเพิ่มเป็นชุดนักเรียนอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะครับก็ เดี๋ยวเราติดตามกันว่า จะออกมาเป็นยังไงจะมีหน้าอะไรเพิ่มบ้างนะครับ ก็วันนี้รีวิวสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์กด subscribe ไว้ได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับผม